ท่านผู้ชมตอนนี้เรือ ท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้างกำลังประกอบเรือเพื่อที่จะ ให้ครบ ประกอบหัวเรือเนาะ เนี่ยวิธีการยึดก็ต้อง เอ่อให้มั่นคงนะท่านผู้ชมเมื่อวานได้ที่สองเนาะ ใช่ไหมเมื่อวานได้ที่สองเนาะ สุดยอดเลยเมื่อวานโอ้ยนั่งชมดูท่านผู้ชม เอ่อไล่บี้กันกับหงฟ้ามหาราช สุดยอดเลยโอ้ยฝากเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ด้วยเด้อท้าวศรีสุนทร หนุ่มเมืองช้างวันนี้จะได้ชมฝีพายเนาะแล้วก็ผลงานของ ท้าวศรีสุนทรอีกครั้งหนึ่งในสนามแห่งนี้อย่างแน่นอนท่านผู้ชม
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
โอ้ยคึกคักมากเลย
ผมเข้ามาในสนามเนี่ย
เมื่อวานก็ลุ้นเชียร์ลุ้นกันอย่าง
ผมดูพี่น้องประมาณสองเขื่อน
อันนี้กำลัง เตรียมพร้อมนะครับ
เรือลำใดที่สนามท่าน้ำบ้านม่วงมูล
เสียง ประกาศแล้ว อันนี้แก้งม่วงสตึกบุรีรัมย์
เก่านะครับ เรียนเชิญทุกท่านมารายงานตัวได้เลยนะครับผู้จัดการทีมหัวหน้าทีมเรือ นะครับมาแล้วให้รีบมารายงานตัวด้วย
กำลังประกอบ
นะครับขอ
เนี่ยเมื่อวานเก่งมากเลยสุดยอดเมื่อวานเนาะ
นะครับ ก็ รีบมาแจ้งกับทางคณะกรรมการฝ่ายลงทะเบียนนะครับ
เนี่ยทีมเมื่อวานท่านผู้ชม
ให้เรียบร้อยด้วย
สุดยอดเลยเมื่อวานก็โอ้โห
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องท่านผู้ชม
คนกรี๊ดกันลั่นสนามเลยท่านผู้ชมเอ้ย
นะครับท่านผู้มีขายเป็นบริพ่อค้าแม่ขายนะครับ
บอกว่าสิบสี่ กำลังจัดเตรียมเพื่อความพร้อมท่านผู้ชม
บริเวณที่เราครับเราขอความอนุเคราะห์เมตตานะครับ
เห็นไหมขั้นตอนของการ
ตรงบริเวณสันเขื่อน
ประกอบก็จะมีเหล็กมีกุญแจ
นะครับตรงบริเวณสันเขื่อนกั้นตลิ่งนะครับขอความนะครับให้ท่านขยับออกให้ด้วย
ยึดให้ติดนะครับ ท้าวศรีสุนทรนะครับหนุ่มเมืองสุรินทร์เอ้ยหนุ่มเมืองช้าง
นะครับเพราะว่าเป็นบริเวณที่พี่น้องท่านผู้ชมเดินชม
<laughs> นะครับกำลังจัดแจง
เพื่อไปครับ
เรือให้สมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะลงสนามในเวลาต่อไป
ขอความให้ท่านได้ช่วยขยับออกให้หน่อย เราจะขออนุญาตไว้ตรงนั้น นะครับสำหรับน้องท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพ
ให้มัดนะยึดติด ให้แน่นเจ้าภาพท่านผู้ชมเรือเจ้าภาพ ขึ้นชื่อเหมือนกันเด้อเมื่อก่อนก็ติดอันดับเลยล่ะนะครับไม่ไม่ด้อยกว่า
ก็ขออนุญาตนะครับ เชิญชวนพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพนะครับ
ทีมอื่นนะท่านผู้ชม
จุดเส้นชัยของเราปีนี้เปลี่ยนนะครับ
อ่าพิธีกรโฆษกประกาศ
จุดเส้นชัยบริเวณทุกครั้งเราจะอยู่ตรงบริเวณโรงสูบน้ำพลังงานไฟฟ้า นะครับแต่ปีนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าสถานที่ของเราเนี่ย ในขณะนี้เราได้สร้างเขื่อนกั้นตลิ่ง
เขื่อนกั้นตลิ่งเจ้าปู่เหล็กไหลเด้อเดินทางมาจากอำเภอสตึก
นะครับเพราะฉะนั้นว่า เรียนเชิญพี่น้องนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ
นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ใช้สถานที่สำหรับการเที่ยวชมนะครับ เชิญเพราะว่าเราจะได้คุยกันก่อนที่จะให้เรือลงสนาม
นี่ไงเรือหาปลา
นะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพ
ใช้ เครื่องยนต์แล้วไม่ต้องใช้พายแล้วนะครับ
นะครับเรียนให้ทราบตามกติกานะครับ
นี่
สำหรับสนามการแข่งขัน
สุดยอดเลยปรับปรุงใหม่ให้เกิดความเร็ว
ท่าน้ำ นะครับวังมูลนะครับปีนี้ที่ทุกแห่งที่เข้าเวงาน
กว่าเดิม อันนี้ใบพายเขาจะมีอุปกรณ์ ใช้บันเก็บรักษาไว้นะท่านผู้ชมเขาจะไม่วางนอนเขาจะตั้งไว้
มาขายมาจำหน่ายในบริเวณงานนะครับ งดขาย สุรา งดขายเบียร์
มีชื่อมีเอ่ออะไรนะ
นะครับเพราะว่า
ลำดับ
ในช่วงบ่ายๆ
ระบุไว้ด้วยนะครับ
เราจะมาคอยตรวจ บอกเครื่องดื่ม
ชื่อ ชื่อเพชรวารินท่านผู้ชมเพชรวารินเป็นเรือเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพกำลัง
เป็นปีแรกนะครับที่เราจะขออนุญาต ใช้สถานที่ตรงนี้
ฝีพายกำลังเตรียมนะครับ
สำหรับการแข่งเรือเปิดว่าวปีที่หนึ่ง
สวมชุด ใส่เสื้อสีเหลืองคาดแดงด้วยนะครับ
นะครับซึ่งหากเราจัดการแข่งขันในปีนี้
อ่าและสกรีนเชื่อว่า
การแข่งเรือเปิดว่าวเปล่าการแสดงวัฒนธรรมสร้างสมผลดีนะครับทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนทำเรื่องขอพระบรมก็
เพชรวาริน
จะมีการขอประสานร่วมไม้ร่วมมือในการสด นะครับศึกเรือยาวเขียงเจ้าสายน้ำกับสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส หนองบัวเชิญท่านผู้มีโน้น
กำลังบรรจุลงนะท่านผู้ชม
นะครับลงทะเบียนสำหรับเรือ
เอ่อของเพชรวารินนั่นเองตอนนี้กำลังจะปลดแล้วก็
รับ ค่าชักลากนะครับทำบัตรประชาชนมา
นำเรือลงสู่สนามท่านผู้ชม
แต่เรามาเตรียมพร้อมไว้สำหรับการรับค่าชักลากเรือด้วย
เป็นเรือ สีเสื้อสวยสดงดงามทีเดียวนะครับเสื้อสีเหลือง
แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการ
คาดเอ่อด้วย
แผนกใหญ่
ลายสกรีนด้วย
นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญที่บริเวณกองอำนวยการครับ
ขาวแล้วก็จะมีเพชร นะครับมีชื่อติดอยู่
เราจะได้มาพูดคุยมารวมกันในเรื่อง
ตอนนี้กำลังให้พร้อมนะครับนำเรือลง
พิธีการเราจะประกอบพิธีอย่างไรไปอย่างไรบ้าง
สู่ สนาม ใบพายก็จะมีลักษณะมีชื่อติดอยู่ด้วยสกรีนชื่อติดหรือเปล่าอันนั้นเห็นเขาระบุไว้ แต่ละใบพาย
ทดสอบสอบ
สีสดสวยมากเลยนะครับเสื้อสวยเนาะครับเนาะ
เจ้าที่เครื่องไฟครับขอ
เสื้อสีสดสวยมากเลยก็จะมีสกรีนชื่อด้านหน้าแล้วก็จะมีด้านหลังก็จะมีชื่อหน้าก็จะเป็นชื่ออะไรน้องเนาะอะไรอะน้อง
ไมค์อีกสัก สามสี่ตัว นะครับเป็นชุดสี่เลย
น้องปิติ
บิติคือเป็นผู้สนับสนุนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เป็นผู้สนับสนุน
อ๋อเหรอครับโอ้สุดยอดเลยโอเคตอนนี้พี่น้องกำลังเตรียม นำเรือลงสู่นาสนามนะครับเนาะโอเคเตรียมพร้อมนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังระดม อ่าทีมเออโทรส่งโทรศัพท์ระวังให้หล่นน้ำเด้อ โอเคเบาๆนะครับ วางแล้วโอเคเรียบร้อยเห็นไหมนี่คือวิธีนำเรือลงสู่สนามอย่างปลอดภัยแล้วก็อย่างสะดวกรวดเร็วว่องไวนะท่านผู้ชมสุดยอดเลย อันนี้หามอุปกรณ์เก็บไว้นะครับ
ไม้พยุงนะครับ
อ๋อนี่ไม้พยุงใช่ไหมครับผมโอ้โหอย่างดีเนาะไม้พยุงท่านผู้ชมอันนี้มีชื่ออันนี้มีชื่อบาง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 อันมีชื่อไม้พยุงน้ำหนักเบาใช่ไหมครับทนใช่ไหมมันไม่เบาใช่ไหม
ประมาณครึ่งกิโล
อ๋อน้ำน้ำหนักจะดีกว่าใช่ไหมครับ สุดยอดเลยลายสวยงามมากเนาะครับเนาะเทไม้พยุงเนาะ ขอบคุณมากนะครับ ข้อมูลไม้พยุงท่านผู้ชมโอ้เยี่ยมเลย วันนี้คงได้อันดับหนึ่งแน่นอนเลยฝากลุ้นฝากเชียร์อ่าเรืออะไรเนาะนี่ <laughs> ลืมชื่อเรือ <laughs> เพชรวารินนะครับเพชรเบอร์อีกลำหนึ่งกำลังหยิบเอ่อฝีเอ่อใบพายออกมาเพื่อที่จะนำไปประจำตำแหน่งตัวเองนะครับ ถ่ายภาพหน่อยนะครับ หนึ่งสองโอเค งานรู้สึกจะ พร้อมเพรียงกันมากทีเดียวท่านผู้ชม อือหือ
ยังไปยังมาเหยียบเตะกู
อืม
ก็ยังว่าฝ่ายเด็กน้อยมานี้จะฝากคนบ่ อีนุ่นอีนุ่น
นั่น <laughs> บอกว่าใส่วันนี้จนถึงท่าตูม
ให้ขาดแน่ ที่เขาจะใส่ป้านานัดถอนมาใส่มือหนึ่ง ใส่ใส่คืนนึงกับอันนี้เรื่องอันนี้
ใช้หมูแบ่งหมูหมูแบ่งไปใส่
อยู่ข้างบนดิเมื่อกี้อ่ะผมเห็นอยู่ตอนลงเรือลง
กำลังฝีพายกำลัง อาระดมสู่ ลำ
ตอนเมียเด้ นอนกอดเมีย ตามตอนเลยมันเนี่ย
ยังตำแหน่งนี้ยังไม่ได้ยังไม่
หัวขาเขาพอถึงขวา
<laughs> บรรจุฝีพายพร้อมท่านผู้ชม เป็นเรือเทพวารินเด้อ เดี๋ยว ตอนนี้อันนี้เป็นเป็นสนามแรกเนาะครับเนาะ ของของเจ้าภาพเลย โอ้ต่อจากนี้ก็ไปท่าตูมวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับเนาะโอ้สุดยอดเลยท่านผู้ชมเสื้อสีสดใสมากทีเดียว ยังไงก็ฝากเออสวยมากเลยครับมันตัดตัดกับลำด้วยแล้วก็น้ำด้วยสวยทีเดียวเป็นเทเอ่อเพชรเพชรวารินชื่อเพชรวารินด้านหลังจะมีสแกนเอ่อโลโก้รูปเพชรด้วยด้านหลังนะครับท่านผู้ชมดูสิ สวยงามทีเดียวนะครับ น้ำก็ไหลค่อนข้างจะ เหมือนจะแรงเนาะ เฮ้ตอนนี้ท่านผู้ชมรอดูสักครู่หนึ่งนะครับ ไปแล้ว ฝีพาย รอคนนั้นอีกคนพระเอก <laughs> รอพระเอก พระเอกต้องมาหลัง <laughs> หงฟ้ามหาราชแน่นอนเลยนะโอ้ยมาแล้วน่ะ ที่เห็นอยู่นั่นคือเอ้ยไม่ใช่ขอโทษที ใช่ใช่หงฟ้ามหาราชมาแล้วโอ้ยโอเคท่านผู้ชม ไปแล้วหงฟ้ามหา นี่สวยงามทีเดียวท่านผู้ชมวารินนะครับ สวยทีเดียว เดี๋ยวจะไป ทักทาย หงฟ้ามหาราชหน่อยนะครับโอเคคลิปนี้ขอจบภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับติดตามในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ